สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sara Channel อีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราไปช้อปปิ้งกันมานะคะ วันนี้ซาร่าก็จะมา unbox แกะกล่องให้เพื่อนๆดูค่ะ วันนี้เรามีสองชิ้นนะคะ ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะคะ มาชิ้นแรกกันเลยนะคะ กล่องใหญ่มาก นี่ออกหลุดไปแล้วหนึ่ง โอเค เรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันนะคะ นี่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ นี่ เอาอย่าง เป็นแตงนี่อันนี้อะไรเอ่ย เป็นไหมแบบ ตื่นเต้นแบบอุ้ยจะต้องค่อยๆแกะกลัวมันจะขาดนะคะ เออ นี่อุ้ยน้อง นี่นะคะข้างในกล่องจะมีถุงผ้าแล้วก็ care book care book ต่างๆนะคะ โอเคเราเก็บของไปก่อนนะคะ แกะอย่างนี้อุ้ยเขาห่อมาดีเนาะดูสิ
ตกใจนึกว่าได้สีนึกว่าหยิบสีมาผิด
โอ้ เขาห่อมาดีเนาะโยชิเนาะดูสิ
เมื่อกี้นึกว่าสีดาวที่ตกใจวะไอ้กล้องอันนี้หรือเปล่า
เห็นสีแล้วใช่ไหมคะ เราซื้อใบนี้มานะคะ
อุ้ยน้อง
เป็น สีคาราเมลนะคะเปิดพร้อมกัน
ตึงอุ้ยเล่นไฟมาก
อุ้ยแบบ
เหมือนครัวซองแบบโดนอันนั้นน่ะโดนอบแบบว่า
โอ้โอ้ยเคลือบน้ำตาลใช่ไหมคะ สวยมาก น้องสวยมากเลยอ่ะ ดูคาเวียร์เขาจะเป็นความเงานะคะ นี่มันจะเป็นอะไหล่ light gold นะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดนะคะ ตัวนี้ก็คือ Chanel Flap Back Top Handle นะคะโอเค สวยเนาะ อันนี้โคเนาะ
เหมือนอันนี้จริงๆที่ว่าบอกเขาเหมือนอันนั้นนะ
ดูสิข้างในก็จะเป็นแบบนี้มีหนึ่ง compartment ใหญ่ๆข้างในอย่างนี้นะคะ มีนี่แล้วก็มีซิป ตรงนี้แล้วก็มีซิปข้างหน้า
อุ้ยแต่นางใส่ของเยอะอยู่นะ
โอ้ใส่ของได้เยอะมากดูสิ เนี่ย
หมดปัญหาเลยว่าอุ้ยใบนี้ไม่พอของไม่พอใส่ของเนี่ยจบเลยใบเดีย้ว
โอ แล้วใบนี้ก็ราคา
วายเพิ่งสังเกตเข้ากับเล็บมากเพิ่งเห็น
โอ้ยอย่าแกล้งสิเล็บไม่โควิดทำพิษนะคะอย่าว่านะคะ
หมายหมายถึงว่าสีอันนี้ไงเหมือนทำเป็นสีปลายปลายเล็บกับสีอันเนี้ย
อ๋อใช่อ่าเข้ามาถูกยุคถูกสมัยใช่ไหมล่ะสีเข้ากับยุคสถานการณ์ ใบเนี้ยน้ำหนักอะเบานะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็แบบหนังก็ทน แล้วก็น่าจะไปได้ทุกสถานการณ์นะคะ ก็คือแบบ จะวิเป็น all day bag ได้เลยนะคะใบเนี้ยทำงานแล้วก็หิ้วไปเลยใบเดียว แล้วก็จะไปปาร์ตี้ก็ถืออย่างนี้ไปเลยสวยๆเนี่ย
ปาร์ตี้ไป drunk
สวยเนาะ นี่ให้กี่คะแนนคะเนี่ยโอเคเดี๋ยว
hang out สิบเต็มสิบเอาเนี้ย
เดี๋ยวมาใบต่อไปนะคะ แล้วมาใบต่อไปนะคะ คือใบนี้เอง ใบนี้นะคะ คนตามหากันเยอะมากเลยสำหรับสีนี้นะคะ แล้วก็เปิดพร้อมกัน ชอบมากเลยค่ะ ตอนแบบ ดึงโบออก นี่ เป็นแต
อุ้ย
สีดำรู้ยังสีดำรู้ยังคะว่าเป็นอะไรบางคนรู้กันใช่ไหมคะว่าสีดำคืออะไรใช่ไหม
สีดาว
นี่ อ่ะดูแค่ถุงผ้าก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคืออะไร ก็คือน้องคลาสสิกนั่นเอง เป็นคลาสสิกไซส์ small นะคะ หรือว่าไซส์ยี่สิบสามเซนนั่นเองนี่ห่อมาอย่างดีดูสิ ไม่กล้าแกะเลยอ่ะ กลัวน้องเจ็บ
คัตเตอร์กรีดได้ไหม
แกะอย่างนี้เลยค่ะ นี่เรามา unbox แกะอย่างนี้ไปเลย
เลิศ
อ่าเห็นสีแล้วใช่ไหม เห็นสีแล้วใช่ไหม เห็นสีแล้วใช่ไหมอ่านี่
อันนี้ครัวซองแบบตอนไม่ทาน butter ไงไม่มี butter อันนี้แบบมี butter แล้ว
น้องน้องครัวซองทั้งสองอันนะคะ ดูเดี๋ยวเราเข้ามา นี่ สวยไหม อันนี้เป็นคลาสสิกนะคะ เป็นอะไร light gold นะคะ แล้วก็เป็นสีคาราเมลนะคะ ที่ทุกคนตามหา แล้วก็เป็นไซส์ small นะคะ ยี่สิบสามเซนนะคะ นี่นะคะ นี่ เพื่อนๆชอบใบไหนกันคะ ระหว่างใบนี้กับใบนี้
same เลยอะสี
สีเป็นสีคาราเมลเดียวกันค่ะ แต่ว่าต่างที่หนังกับรุ่นนะคะ ดูนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค แล้วก็จะมา unbox สั้นๆนะคะ เพราะตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่น้องก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะคะ แล้วก็โอเค เราจะมา unbox ให้ดูคร่าวๆนะคะ ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของซาร่าให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอ unbox ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีพาไปเที่ยวที่นี่นะคะ ในฮ่องกงนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ